สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมีเซเว่นอีเลฟเว่นในมือคุณเซเว่นเดลิเวอรี่
ศูนย์กู้ชีพนเรนทรโรงพยาบาลราชวิถีนะครับได้ไปถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของการปั๊มหัวใจหรือว่า CPR ให้กับเด็กนักเรียนครับเพื่อให้เด็กนั้นสามารถที่จะใช้วิธีการที่ได้รับการถ่ายทอดมาไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่หมดสติในภาวะฉุกเฉินได้แล้วก็ยังมีมุมมองความเห็นเพิ่มเติมนะครับว่าควรจะต้องบรรจุหลักสูตรในเรื่องของการช่วยชีวิตในภาวะฉุกเฉินโดยเฉพาะการปั๊มหัวใจให้กับเด็กๆให้อยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนควบคู่ไปด้วยเลยถึงจะเห็นผลนะครับไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณณคนันทินีบุญอินทร์ครับ
การทำ CPR ปั๊มหัวใจผ่านการกดฝ่ามือทั้งสองข้างลงบนหน้าอกของผู้ป่วยที่หมดสติ หนึ่งในวิธีการช่วยชีวิตที่สามารถต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยในภาวะฉุกเฉิน กลับมามีชีพจรและมีโอกาสรอดชีวิต เป็นการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน ที่ทีมแพทย์จากศูนย์กู้ชีพนเรนทร โรงพยาบาลราชวิถี สาธิตพร้อมฝึกอบรมให้ความรู้กับเด็กนักเรียนชั้นประถม ในโรงเรียน Baanploy หมู่บ้านเมืองเอก จังหวัดปทุมธานี เพื่อหวังเพิ่มทักษะชีวิตให้เด็ก ได้รู้วิธีการทำ CPR หากต้องเผชิญกับผู้ป่วยที่ตกอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ปกติเนี่ยเราเราทำหน้าที่ออกไปช่วยเหลือคนไข้เจ็บป่วยฉุกเฉินนอกโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ภาวะฉุกเฉินที่สำคัญมากๆอันหนึ่งในการเจ็บป่วยฉุกเฉินนอกโรงพยาบาลก็คือหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันซึ่งต้องได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดโดยการทำ CPR ได้อย่างถูกต้องก็จะทำให้คนไข้มีโอกาสรอดชีวิตเยอะขึ้นนะครับก็เป็นที่มาว่าเราอยากจะเอาเรื่องนี้เผยแพร่ลงไปใน ให้กับประชาชนทั่วไป
ที่ผ่านมาการช่วยชีวิตผู้ป่วยหมดสติหรือชีพจรหยุดเต้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทีมแพทย์หรือต้องรอทีมแพทย์เพียงอย่างเดียว แต่การทำ CPR คือหัวใจหลักสำคัญ ที่จะกระตุ้นให้เลือดไหลเวียน และยังเป็นการช่วยเสริมการทำงานของทีมแพทย์ เพราะในบางครั้งกำลังพลของทีมฉุกเฉินก็มีไม่เพียงพอ หากฝึกทักษะทำ CPR ปูพื้นฐานตั้งแต่วัยเด็ก จะเพิ่มศักยภาพความรู้ความสามารถที่ไม่ได้มีสอนอยู่ในหลักสูตรทั่วไป ซึ่งในมุมของทีมแพทย์ฉุกเฉิน มีความคาดหวังอยากจะให้การปั๊มหัวใจช่วยชีวิต บรรจุอยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอน หรือจัดอบรมให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติจริง
การที่คนไข้หัวใจหยุดเต้น จะรอดชีวิตได้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่มีทีมแพทย์ทีมรถพยาบาลกู้ชีพทีมแพทย์ฉุกเฉินที่เก่งอย่างเดียวข้อสำคัญที่สุดคือต้องมีทัศนคติที่ว่าสงสัยหัวใจหยุดเต้นแล้วไม่ลังเลในการลงมือช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็จะทำให้โอกาสการรอดชีวิตของคนไข้เพิ่มขึ้น
โรงเรียนนี่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการช่วยชีวิต CPR มาหลายปีแล้วค่ะ เพราะเราเคยเจอสถานการณ์จริงที่มีคนไม่สบายอยู่หน้าโรงเรียน ตอนหลังเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าของพวกนี้ต้องปลูกฝังตั้งแต่ยังเล็ก เมื่อเด็กมีจิตอาสาแล้วเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้าถ้าเขาได้ฝึกบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะทำได้ ถ้าเป็นไปได้ค่ะ ควรจะบรรจุอยู่ในวิชาทักษะชีวิต ซึ่งมันสามารถปฏิบัติได้จริง แล้วมันเป็นวิชาที่ยืดหยุ่นได้ เราสามารถจะเอาทักษะชีวิตในการช่วยชีวิตอื่นๆเนี่ยมาประกอบด้วยได้
โรงเรียน Baanploy คือหนึ่งในโรงเรียนนำร่องที่เห็นด้วยกับการควรเพิ่มหลักสูตรกู้ชีพช่วยชีวิตเบื้องต้นเข้าเป็นวิชาทักษะชีวิตเพราะมองว่าการสอนทำ CPR เป็นเรื่องจำเป็นไม่ใช่เรื่องไกลตัวเนื่องจากในชีวิตประจำวันมีโอกาสที่เด็กจะไปเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินเฉพาะหน้าได้เมื่อมีความรู้ทักษะเบื้องต้นจะได้เข้าช่วยเหลืออย่างถูกวิธี
ตัวครูบุคลากรเองก็ควรจะฝึกอย่างน้อยปีละสองครั้งเพื่อจะได้เอามาถ่ายทอดให้เด็กๆได้เรียนรู้เพราะว่า ของหน่วยนเรนทรเขาก็คงไม่มีกำลังมากพอแต่ถ้าครูเราทำได้หรือครูในประเทศไทยสอนเด็กเองได้เนี่ยมันก็จะสะดวกกว่าถ้าโรงเรียนฝึกทุกปีแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงระดับมัธยมศึกษามันก็จะทำได้เองโดยอัตโนมัติอีกหน่อยในประเทศไทยอาจจะมีทุกคนที่ทำ CPR ได้
ปอที่หนึ่งก็คือปลอดภัย ปลอดภัยก็คือการที่เราจะเข้าไปช่วยเขาเนี่ยต้องปลอดภัยก่อน ตัวเราต้องปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในพื้นที่ตรงนั้นต้องปลอดภัยในการที่เราให้ความช่วยเหลือ ปอที่สองคือปลุก ปลุกคือการเรียกดูว่าคนไข้ตอบสนองต่อเสียงเรียกไหม ปอที่สามก็คือประกาศขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะครับ ปอที่สี่ก็คือการปั๊มก็คือการทำ CPR โดยการกดหน้าอกนะครับ ปอที่ห้าคือเป่า เป่าคือการช่วยหายใจผายปอดสลับกับการปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจสามสิบครั้ง แล้วก็ช่วยหายใจผายปอดสองครั้ง ปอที่หกคือการใช้เครื่องมือนะครับที่เรียกว่า เอ อี ดี หรือเครื่องช่วยฟื้นคืนหัวใจด้วยไฟฟ้าชนิดอัตโนมัตินะครับ ซึ่งออกแบบมาให้ประชาชนทั่วไป สามารถที่จะใช้ได้
ปัจจุบันถึงแม้การปั๊มหัวใจเพื่อกู้ชีพจะยังไม่มีบรรจุในหลักสูตรการเรียนการสอนแต่ตามโรงพยาบาลหลายแห่งมีโครงการเปิดอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตอย่างศูนย์กู้ชีพนเรนทรโรงพยาบาลราชวิถีก็เปิดอบรมให้ทั้งบุคคลทั่วไปหรือตามสถานศึกษาหากมีความต้องการทีมแพทย์ฉุกเฉินก็พร้อมนำกำลังและอุปกรณ์เข้าไปฝึกอบรมให้ถึงที่ ณัฐนันทินีบุญอินรายงาน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน ที เอ็น เอ็น ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว ที เอ็น เอ็น ครับ